สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ คลิปนี้ก็มาต่อกันที่ซีรีส์ Doctor Romantic หรือว่า Romantic Doctor Teacher Kim นะคะ ใน episode ที่ สี่ ค่ะ ต่อเนื่องจาก episode ที่ สาม นะคะ เปิดเรื่องมาเนี่ย หมอคิมก็ไม่พอใจนะคะ ที่หมอซอจองเนี่ย มาช่วย supervise หมอดงจูค่ะ เขาไม่พูดอะไรเลยนะคะ ก็เดินมาสั่งงานนางพยาบาล หนึ่ง สอง สาม สี่ นะ ทำเป็นเมินเฉยไม่สนใจสองหมอของเราค่ะ ทั้งหมอซอจองแล้วก็หมอดงจูเนี่ย ก็พยายามที่จะอธิบายเรื่องราวทั้งหมดนะคะ แต่ว่าหมอคิมเนี่ยก็ไม่ฟังคำอธิบายใดๆเลยค่ะ แล้วก็มีผู้ชายคนหนึ่งเดินเข้ามานะคะ เป็นเชฟที่เป็นเพื่อนของหมอคิมนั่นเองค่ะ เคสที่หมอดงจูกำลังช่วยดูแลอยู่เนี่ยก็เป็นลูกชายของเขาเองนะคะ เขาขอให้หมอคิมเนี่ยช่วยดูแลลูกชายของเขาหน่อย หมอคิมก็รับคำค่ะ แล้วภาพก็ตัดมาที่มีผู้หญิงคนนึงเดินเข้ามานะคะ เธอเป็นผู้จัดการคาสิโนนั่นเองค่ะ หมอคิมเนี่ยรู้จักผู้หญิงคนนี้นะคะ แต่ว่าก็ดูไม่สนใจเธอเลยค่ะ เขาพูดด้วยนะคะ บอกว่าเนี่ยรอยแผลบนหน้าของเขาอ่ะ เขาจะเรียกเก็บค่าเสียหายจากคาสิโนด้วย ผู้หญิงคนนั้นก็ยิ้มอ่อนค่ะ แล้วภาพก็ flashback ย้อนกลับมาตอนที่หมอคิมเนี่ยมาที่คาสิโนนะคะ เขามานั่งอยู่จุดจุดหนึ่งนะคะ ปรากฏว่าข้างๆของเขาเนี่ยก็มีผู้ชายคนหนึ่งกำลังชักค่ะ เขาได้บอกให้เจ้าหน้าที่เนี่ยโทร เก้าหนึ่งหนึ่ง เพื่อเรียกรถพยาบาลนะคะ ซึ่งการกระทำทุกการกระทำของหมอคิมเนี่ยก็ถูกจับตามองโดยผู้หญิงคนนี้ที่เป็นผู้จัดการคาสิโนค่ะ พอเขาส่งคนเจ็บไปโรงพยาบาลเสร็จแล้วเนี่ย ผู้หญิงคนสวยคนนี้ก็เดินเข้ามาหาหมอคิมนะคะ บอกว่าท่านประธานเนี่ยอยากที่จะพบหมอคิมเขาไม่อยากไปแล้วก็พยายามที่จะสู้นะคะ แต่ว่าก็สู้แรงบริการไม่ไหวนะ เขาถูกลากมาพบกับท่านประธานคาสิโนค่ะ ท่านประธานคาสิโนก็เลยบอกว่าหมอคิมอ่ะแอบโกงลูกค้า วี ไอ พี ของเขาคนนึง เขาก็เลยจำเป็นที่จะต้องจัดการหมอคิมนะคะ เพื่อไม่ให้หมอคิมทำอีก หมอคิมยืนขึ้นแล้วบอกว่าเขาเป็นหมอ ทำกับเขาแบบนี้ได้ไง ถ้ามือของเขาเป็นอะไรแล้วเขาจะผ่าตัดรักษาคนไข้ได้ยังไงอะไรอย่างนี้ ท่านประธานคนนี้พอได้ฟังนะคะ ก็เลยอยากที่จะให้หมอคิมเนี่ยมาเป็นหมอประจำตัวให้เขานะคะหมอคิมจะเรียกเท่าไหร่เนี่ยเขายินดีจ่ายไม่อั้นเลยตกลงไหม แต่ว่าหมอคิมไม่สนใจนะคะ เขาบอกว่าท่านประธานคาสิโนเนี่ยมีอาชีพเอาเปรียบคนจนอะไรอย่างนี้ เขาไม่สนใจที่จะรักษาให้กับคนที่ทำนาบนหลังคนอะไรอย่างนี้หรอกนะคะ ท่านประธานก็ชิลนะคะ แล้วก็สั่งให้ผู้หญิงคนนี้นะคะ โทรไปสั่งสเต็กมาเพิ่มค่ะ ซึ่งจริงผู้หญิงคนนี้ก็คือลูกสาวของท่านประธานด้วยเนาะ ก็มาช่วยทำงานในคาสิโนค่ะ แล้วภาพก็ตัดมาในครัวนะคะ เชฟก็ได้รับคำสั่งมาว่าต้องทำสเต็กเนี่ยส่งไปให้ท่านประธานกินค่ะ พอเขาพยายามจะจุดเตาเนี่ยปรากฏว่าก็เกิดไฟไหม้ลุกแล้วก็ลามไปทั้งห้องครัวเลยค่ะ หมอคิมแล้วก็ท่านประธานที่กำลังต่อรองกันอยู่ข้างบนเนี่ยว่าจะให้หมอคิมมาเป็นหมอประจำตัวของเขาเนี่ย พอได้รับข้อความว่าในห้องครัวเนี่ยเกิดไฟไหม้นะคะ เขาก็รีบลงมาที่ครัวเลยค่ะ หมอคิมเนี่ยรีบกระโจนเข้าไปในกองไฟแล้วก็ช่วยคนเจ็บนะคะ น่ากลัวมากเลยซีนนี้นะ หมอคิมเนี่ยไม่สนใจตัวเองเลยนะคะ เหมือนกับว่าจะต้องช่วยคนออกมาให้ได้นั่นเองค่ะ แล้วภาพก็ตัดกลับมาที่โรงพยาบาลทนดำค่ะ หมอคิมก็มาส่งคนเจ็บขึ้นเฮลิคอปเตอร์เพื่อ refer คนไข้ไปรักษาที่โรงพยาบาลอื่นนะคะ ภาพตัดกลับมาที่ห้อง อี อาร์ ค่ะ หมอคิมเดินกลับเข้ามา หมอดงจูเนี่ยก็พยายามที่จะเดินเข้ามาอธิบายนะคะ อธิบายว่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นน่ะหมอซอจองไม่เกี่ยวไม่ผิดอะไรเลย เขาเป็นคนที่ขอร้องให้หมอซอจองเนี่ยมาช่วย supervise ให้ตัวเขาเองนะ แต่ว่าหมอคิมก็ไม่ฟังนะคะ เขาไล่หมอดงจูออกไปค่ะ หมอดงจูเริ่มโมโหนะคะ ทั้งสองคนก็เลยโต้เถียงกันไปมานะ สุดท้ายแล้วหมอคิมก็เดินออกมาค่ะ แล้วภาพก็ตัดมาที่หมอซอจองเนี่ยมายืนแอบดักหมอคิมอยู่ค่ะ เธอทรุดตัวลงนั่งกับพื้นนะคะ บอกว่าหนูขอโอกาสอีกครั้งนะคะอาจารย์ หนูเนี่ยจะนั่งตรงนี้ไม่ไปไหนเลย จนกว่าอาจารย์คิมเนี่ยจะยกโทษให้ แต่ว่าหมอคิมก็ไม่สนใจนะคะ เดินผ่านเธอไปเลยค่ะ หมอดงจูที่เห็นเหตุการณ์ทั้งหมดเนี่ยก็โมโหหมอคิมมากเลยนะคะ พยายามที่จะเข้าไปต่อยหมอคิมค่ะ แต่ว่าหมอคิมก็หลบได้นะ โดยที่มือเนี่ยยังซุกอยู่ในเสื้อกาวอยู่เลยนะคะ หมอดงจูก็โมโหมากเลยนะคะ บอกว่าหมอคิมอะทำตัวไม่สมกับเป็นผู้อาวุโสเลย ตัวเองเป็นหมออาวุโสแท้ๆ ทำไมถึงทำกับแพทย์รุ่นน้องแบบนี้ล่ะหมอซอจองเนี่ยจะเข้าไปห้ามทั้งสองคนนะคะ แต่ว่าพี่บานโฮก็เข้ามาห้ามไว้ค่ะ แต่ว่าทั้งหมอคิมแล้วก็หมอดงจูก็ยังคงที่จะต่อยกันต่อไปนะคะ พอพี่บานโฮเห็นว่าเออทั้งสองคนไม่ยอมหยุดสักทีเนี่ย เธอเลยเดินเข้าไปสยบศึกนี้ค่ะ โดยการวักใส่ทั้งสองคนค่ะ หมอทั้งสองคนก็ตัวหดเล็กลงเลยนะคะ รู้แล้วนะคะว่าใครใหญ่ที่สุดในโรงพยาบาลนี้ พี่พยาบาลโฮนั่นเอง เธอบอกว่าให้หมอคิมเนี่ยไปคิดทบทวนเรื่องของหมอซอจองใหม่นะคะ แต่ว่าหมอคิมก็บอกพยาบาลโฮจะมาสั่งผมไม่ได้นะ พยาบาลก็เก๋าเกมนะคะ ก็พูดทิ้งท้ายว่าฉันถือว่าคุณตกลงกับฉันแล้ว พูดจบเธอก็เดินออกมาเลยค่ะ <chuckles> อิทธิฤทธิ์ของพี่พยาบาลโฮโคตรโหด <chuckles> ภาพตัดมาที่เช้าวันต่อมานะคะ หมอดงจูก็ได้รับโทรศัพท์จากรุ่นพี่อินซูค่ะ บอกว่าตำแหน่งของหมอดงจูเนี่ยจะมีหมอคนใหม่มาสมัครนะ หมอดงจูก็สิ้นหวังเลย เขาคิดว่ายังไงเขาคงไม่ได้กลับไปทำงานที่โรงพยาบาลกอแดแล้วนั่นเองค่ะ แล้วภาพก็ตัดมาที่ห้องของผอ.โยนะคะ ทั้งผอ.พยาบาลโฮ หมอคิม แล้วก็เจ้าหน้าที่จางนะคะ ก็กำลังประชุมว่าจะเอายังไงดีกับหมอซอจอง ในขณะนั้นหมอดงจูก็เดินเข้ามาค่ะ เขาเดินมาบอกว่าเขาเนี่ยจะขอลาออกจากโรงพยาบาลนี้ เขาคิดว่าตัวเขาเองอ่ะไม่เหมาะกับโรงพยาบาลที่นี่หรอก อีกทั้งตัวเขาก็ได้รับข้อเสนอจากโรงพยาบาลอื่นให้ไปทำงานด้วย เจ้าหน้าที่จางก็พยายามที่จะรั้งตัวของหมอดงจูไว้นะ แต่ว่าหมอคิมเนี่ยก็ไม่ได้รั้งเขาไว้เลยนะคะ แล้วพูดจาเหน็บแนมเนาะก่อนที่หมอดงจูจะเดินออกไปนะคะ เขาก็พูดกับหมอคิมว่าสิ่งที่หมอคิมพูดก่อนหน้านี้มันถูกทุกอย่างเลย ก็คือก่อนที่พยาบาลโฮจะมาสยบศึกระหว่างตัวเขากับหมอคิมนั่นเองค่ะ เขาบอกว่าทุกอย่างที่หมอคิมพูดอะมันถูกทุกอย่างเลย เขาทำทุกอย่างเพื่อที่จะพิสูจน์ตัวเอง แต่ทั้งหมดทั้งมวลอะที่เขาต้องเป็นคนแบบนี้ก็เพราะมันมีคนแบบไดโนเสาร์เต่าล้านปีแบบคุณนี่แหละที่บีบบังคับทำให้ผมต้องใช้ชีวิตแบบนี้ หยุดมาสอนว่าผมจะต้องใช้ชีวิตแบบไหนได้แล้ว ผมขยะแขยงพูดจบเขาก็เดินออกมาเลยค่ะ พอเขาเดินออกมาก็มาเจอเข้ากับหมอซอจองนะคะ ก็ถามหมอซอจองว่าทำไมถึงอยากอยู่ที่นี่นักล่ะ ไปโรงพยาบาลอื่นดิ ที่ไหนๆมันก็ดีกว่าที่นี่ทั้งนั้นแหละ แต่ว่าหมอซอจองก็ไม่ได้ตอบอะไรนะคะ เจ้าหน้าที่จางก็พยายามที่จะเข้ามารั้งหมอดงจูไว้นะ แต่ว่าหมอดงจูก็ไม่ฟังค่ะ ใจมันไปแล้วอะเนาะ เขาบอกว่าเขาอยากที่จะใช้ความรู้ความสามารถของเขาในการช่วยคนไข้ได้อย่างเต็มความสามารถ ซึ่งถ้าเขาอยู่ที่นี่อะมันไม่มี facility อะไรในการช่วยคนไข้เลย เครื่องซาวเนี่ยมันแทบจะมองไม่เห็นอะไรเลย คนที่นี่ก็ยังใช้กันอยู่ได้เนาะ แถมแต่ละแผนกก็ยังทำงานมั่วกันไปหมด ไม่มีแบบแผนอะไรเลย เขามาเป็นหมอศัลย์แต่ว่าจะต้องมาอยู่เวรห้อง อี อาร์ เขาไม่ต้องการใช้ชุดแบบนี้นะคะ ในขณะที่หมอซอจองเนี่ยก็เดินเข้ามาค่ะ บอกว่าหมอดงจูอ่ะเหยียบขี้ไก่ไม่ฝ่อ มีความสามารถมากมายแต่ก็คิดไม่ได้ เจ้าหน้าที่จางก็รีบห้ามไว้ไม่ให้ทั้งสองคนทะเลาะกันนะคะ แต่ว่ายิ่งห้ามก็ยิ่งทะเลาะกันค่ะ หมอซอจองเดินออกไปนะคะ หมอดงจูก็จะเดินจากไปเหมือนกันค่ะ แต่ว่าเจ้าหน้าที่จางเนี่ยก็รั้งเขาไว้ค่ะ แล้วในขณะนั้นประธานคาสิโนก็เดินเข้ามาที่โรงพยาบาลค่ะ เจ้าหน้าที่จางก็เลยรีบเข้ามาทักทายนะคะ บอกว่ามีอะไรให้ช่วยไหมครับท่านประธาน ประธานคาสิโนคนนี้ก็เลยบอกว่ามาหาหมอคิมค่ะ แล้วภาพก็ตัดมาที่ห้องทำงานของหมอคิม เขามานั่งคุยกับประธานคาสิโนนะคะ เขามีชื่อนะ แต่ว่าสมองในการจำชื่อเกาหลีเนี่ยมันน้อยมากๆเลยนะคะ ขอเรียกเป็นแบบนี้แล้วกันเนาะ ถ้าใครรู้ชื่อก็สามารถพิมพ์คอมเมนต์ลงไว้ด้านล่างได้เลยนะ ท่าน <chuckles> ท่านประธานคาสิโนก็บอกว่าเขาอยากที่จะให้หมอคิมเนี่ยเป็นคนรักษาเขานะคะ เขาเปิดเสื้อของเขาออก มันมีรอยผ่าตัดที่หน้าอกของเขาค่ะ น่าจะมีการผ่าตัดหัวใจอย่างแน่นอนนะคะ เขาพูดด้วยว่าตอนนี้เขารู้สึกเหมือนตัวเองใกล้จะตายมากๆเลย รู้สึกไม่สบายตัวมากๆ แถมก็ไม่รู้ว่าจะได้ปลูกถ่ายหัวใจตอนไหนนะ ถ้าเมื่อไหร่ที่เขาได้หัวใจมาเพื่อที่จะปลูกถ่ายแล้วอะ เขาอยากที่จะให้หมอคิมเป็นคนผ่าตัดให้เขาค่ะ หมอคิมก็ถามว่าทำไมต้องเป็นเขาด้วยล่ะ ประธานคาสิโนก็บอกว่าเขารู้ว่าหมอคิมอะเป็นคนจริง ทุ่มเท แน่วแน่ เขารู้สึกว่าหมอคิมเนี่ยจะทำสุดความสามารถเพื่อที่จะรักษาชีวิตของเขาแน่ๆ หมอคิมก็พูดต่ออีกนะคะ บอกว่ามันมีหมอเก่งๆอยู่เต็มไปหมดเลยนะ เก่งกว่าเขาก็มี ทำไมจะต้องเป็นเขาด้วยที่ท่านประธานเนี่ยอยากที่จะให้รักษาเขา แต่ว่ายังไม่ทันที่ท่านประธานจะได้พูดตอบนะคะ เจ้าหน้าที่จางก็เดินเข้ามาขัดจังหวะค่ะ ก็เลยทำให้บทสนทนามันตัดไปนะ ภาพตัดมาที่หมอดงจูมาเก็บของนะคะ หมอซอจองก็นั่งฟังเพลงไม่สนใจเขาอยู่นะคะ พอหมอดงจูจะเดินออกไปเนี่ย เธอก็เศร้านะคะ ก็หันไปมองอย่างเศร้าๆ ปรากฏว่าหมอดงจูก็เดินกลับมาค่ะ <chuckles> หมอซอจองก็เสียท่านะคะ ก็กลับมาเก๊กแล้วก็ทำเป็นของหล่นไม่สนใจนะคะ หมอดงจูเดินมาหาหมอซอจองค่ะ บอกว่าเนี่ยรุ่นพี่เคยสนใจความรู้สึกของผมบ้างไหม หมอซอจองก็เลยมองหน้าหมอดงจูนะคะ แล้วก็ตัดสินใจเล่าเรื่องราวตลอดทั้งห้าปีให้ฟังค่ะ ตั้งแต่เรื่องที่เธอหนีออกมาแล้วก็พลัดตกเขานะคะ ข้อมือของเธอเนี่ยบาดเจ็บ ปัจจุบันเนี่ยเธอสามารถใช้งานได้แค่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น เธอก็เลยหยุดที่จะรักษาคนไข้แล้วก็ไปศึกษาเป็นแพทย์เฉพาะทางด้านศัลยกรรมทรวงอกนะคะ นายก็รู้นี่เรียนด้านนี้มันเรียนหนักจะตาย ฉันไม่มีเวลาไปคิดถึงนายหรอก หมอดงจูพอได้ฟังอย่างนั้นนะคะ เขาก็เสียใจนะ เขากำลังจะเดินออกไปค่ะ แต่ว่าหมอซอจองก็พูดออกมานะคะ บอกว่าจริงๆแล้วฉันก็คิดถึงนายนะ หมอดงจูก็ชะงักไปนะคะ เขาถามว่านี่พูดจริงๆหรือว่าพูดเพราะสงสารเขากันแน่ หมอซอจองก็เลยตอบไปว่าแล้วนายคิดว่าฉันพูดจริงหรือเปล่าล่ะ ในขณะนั้นเธอก็ได้รับข้อความนะคะ จะต้องไปดูคนไข้ ก่อนที่เธอจะเดินออกไปน่ะ เธอก็บอกว่าถึงแม้ว่าเราจะเป็นแค่หมอธรรมดา แต่เราก็ยังเป็นหมอนะ เพราะหมอดงจูเนี่ยเขาอยากจะเป็นหมอที่มีอำนาจนะคะ ทำทุกอย่างเพื่อที่จะพิสูจน์ว่าตัวเองเป็นหมอที่เก่งอะไรอย่างนี้ หมอซอจองพูดจบก็เดินจากไปค่ะ ทิ้งหมอดงจูให้ยืนจมอยู่กับความคิดของตัวเองนะคะ ภาพตัดมาที่หมอดงจูเนี่ยกำลังจะไปจากโรงพยาบาลทนดำแล้วนะ พี่พยาบาลโฮก็มาบอกว่าก่อนที่หมอดงจูจะออกไปอ่ะช่วยดูแลเคสนี้เป็นเคสสุดท้ายได้ไหม มีเคสคนไข้ที่มือขาดอยากที่จะให้หมอดงจูเนี่ยช่วยเย็บแผลให้หน่อย หมอดงจูก็ไม่สนใจนะคะ แต่ว่าพี่พยาบาลโฮเนี่ยก็ขอร้องไว้ค่ะ หมอดงจูก็เลยใจอ่อนแล้วก็โอเคค่ะ จะมารักษาเคสนี้เป็นเคสสุดท้าย ภาพตัดมาที่หมอซอจองเนี่ยมาหาหมอคิมที่ห้องนะคะ เธอบอกว่าเธอขอโทษนะคะ แล้วก็สัญญาว่าจะไม่เกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นอีกแล้วอย่างแน่นอน หมอคิมก็เลยขอดูแผลที่ข้อมือหน่อยนะคะ พอเขาลองสำรวจแผลของหมอซอจองแล้วก็ถามว่าอาการดีขึ้นไหม หมอซอจองก็บอกว่าดีขึ้นค่ะ ดีขึ้นมากๆเลย หมอคิมก็เลยถามว่าทำไมหมอซอจองถึงอยากเป็นหมอที่โรงพยาบาลนี้ล่ะ หมอซอจองก็เลยบอกว่าเธออยากเรียนรู้จากคนเก่งๆอย่างหมอคิม อยากที่จะเข้าร่วมการผ่าตัดกับหมอคิมสักครั้งหนึ่ง แล้วภาพมันก็ตัดสลับมาที่หมอดงจูที่กำลังเย็บแผลให้กับคนไข้นะคะ พี่พยาบาลโฮก็ถามเหมือนกันถามว่าแล้วทำไมคุณถึงอยากไปจากที่นี่ล่ะ หมอดงจูก็เลยบอกว่าก็เพราะว่าเขาไม่ชอบหมอคิมยังไงล่ะ ไม่ชอบโรงพยาบาลนี้ รวมถึงไม่เห็นการเติบโตในเส้นทางอาชีพของเขาด้วย พี่พยาบาลโฮก็เลยถามว่าแล้วคุณคิดว่าหมอคิมเป็นหมอที่ดีไหม หรือว่าคิดว่าหมอคิมเป็นหมอที่เก่งที่สุดหรือเปล่า หมอดงจูก็ชะงักไปนะคะ ภาพตัดกลับมาที่ประธานคาสิโนค่ะ ประธานโดที่เป็นประธานของโรงพยาบาลกอแดก็มาหาประธานคาสิโนนะคะ เพราะว่าประธานคาสิโนเนี่ยเขาเป็นประธานใหญ่ของโรงพยาบาลกอแดด้วยนั่นเองค่ะ เขาบอกว่าเขามีโปรไฟล์หมอเก่งๆมาถึงสองคนเลย ที่จะช่วยปลุกถ่ายหัวใจให้กับท่านประธานนะคะ แต่ว่าท่านประธานคาสิโนก็บอกว่าเนี่ยประธานโดมาเสียเที่ยวแล้ว เขามีหมอที่จะเข้าผ่าตัดให้เขาแล้วนะคะ ประธานโดก็เลยถามว่าจริงเหรอ ไม่ทราบว่าเป็นใครเหรอครับ แล้วมือถือของประธานคาสิโนก็ดังขึ้นค่ะ หมอคิมนั่นเอง เขาบอกว่าเขายอมที่จะผ่าตัดให้กับท่านประธานแล้วนะคะ แต่มีข้อเสนอว่าท่านประธานเนี่ยจะต้องซื้อเครื่องอัลตราซาวด์ให้กับโรงพยาบาลใหม่ได้ไหม ท่านประธานก็บอกว่ายินดีมากๆเลย แล้วหมอคิมไม่ได้ขอแค่เครื่องอัลตราซาวด์นะคะ เขาขอเตียงคนไข้รุ่นใหม่ ขอเครื่องดมยาสลบ รวมถึงขอห้องใหม่ในการรักษาคนไข้ด้วยค่ะ โอ้โห นายทุนใหญ่เลยนะเนี่ย ยิ่งกว่าให้โตโน่ไปว่ายน้ำอีกนะเนี่ย หมอคิมเอาแบบ set combo เลยนะคะ ท่านประธานก็รับคำค่ะ แล้วหมอคิมก็วางสายไป ประธานโดก็เลยถามว่านี่เขาทำอะไรผิดไปหรือเปล่า ทำไมท่านถึงยอมให้หมอโนเนมมารักษาล่ะ ท่านประธานก็เลยเอาวิดีโอตอนที่ไฟไหม้ครัวให้กับประธานโดดูนะคะ ประธานคาสิโนคนนี้ก็บอกว่าหมอคิมอ่ะเป็นหมอที่กล้าที่จะเสี่ยงเอาชีวิตของตัวเองเข้าไปช่วยคนเจ็บ ทำให้คนเจ็บเจ็บน้อยลง เขาเลยรู้สึกว่าเขาเนี่ยสามารถที่จะฝากชีวิตของเขาไว้กับหมอคิมได้นั่นเองค่ะ ประธานโดนั่งดูวิดีโอแล้วพอสนะคะ ปรากฏว่าพอเขาเห็นหน้าหมอคิมชัดๆก็ตกใจค่ะ เหมือนประธานโดกับหมอคิมเคยมีเรื่องราวในอดีตกันเลยนะคะเนี่ย ภาพตัดมาที่ห้อง อี อาร์ ค่ะ หมอซอจองก็เดินเข้ามานะ พี่บานโฮก็ถามว่าเนี่ยหมอคิมให้หมอซอจองอยู่ที่นี่ต่อหรือเปล่า หมอซอจองก็บอกว่าหมอคิมอนุญาตให้เธออยู่ที่โรงพยาบาลต่อได้นะ แต่ว่าไม่ได้อยู่ในฐานะหมอ แต่ว่าจะต้องอยู่ในฐานะเจ้าหน้าที่คนหนึ่งของโรงพยาบาลค่ะ หมอคิมบอกว่าให้หมอซอจองเนี่ยอยู่โดยไม่ต้องใช้ยาให้ได้ก่อนนะ เขาถึงจะไว้ใจให้หมอซอจองเนี่ยไปรักษาคนไข้ได้ค่ะ แล้วภาพก็ตัดกลับมาที่หมอดงจูค่ะ เขากำลังปั๊มกู้ชีพให้กับผู้ชายคนหนึ่งอยู่นะคะ ผู้ชายที่เขามาช่วยเย็บแผลเนาะ ในขณะนั้นหมอคิมก็เดินเข้ามาค่ะ เขายืนดูการกู้ชีพของหมอดงจู พอหมอดงจูสามารถกู้ชีพคนไข้ได้เนี่ย หมอคิมก็พูดเหน็บหมอดงจูนะคะ บอกว่าไหนจะลาออกแล้วไม่ใช่หรอ ทำไมยังอยู่อยู่ล่ะ หมอดงจูก็เลยบอกว่าคนนี้ก็จะเป็นคนไข้คนสุดท้ายในโรงพยาบาลทนดำนี่แหละ หมอคิมก็ถามถึงอาการคนไข้นะคะ หมอดงจูก็เลยบอกว่าคนไข้เนี่ยมีอาการเจ็บซี่โครง มีซี่โครงร้าว รวมถึงมีอาการสะโพกเคลื่อนด้วย หมอคิมก็เลยถามว่าเคยรักษาคนไข้เคสแบบนี้ไหม หมอดงจูก็บอกว่าไม่เคยนะคะ หมอคิมก็เลยเอาผ้ามาพันรอบตัวคนไข้เพื่อที่จะ resetting กระดูกให้มันกลับเข้าที่ค่ะ ก็คือดัดสะโพกคนไข้นะ หมอดงจูก็ยืนมองอึ้งๆนะคะ แบบว่าเก่งอีกแล้วหมอคิม professional มาก เขาถามหมอคิมว่าเนี่ยคุณเป็นหมอยังไงกันแน่เนี่ย หมอคิมไม่ตอบนะคะ แต่ว่าถามกลับว่าแล้วนายคิดว่าคนไข้ของนายเนี่ยต้องการหมอแบบไหนล่ะ ฉันก็เป็นหมอแบบนั้นแหละ เขาบอกหมอดงจูว่าจะเอาแต่โทษระบบ โทษนั่นโทษนี่ โทษโลกใบนี้ไม่ได้หรอกนะ ถ้านายใช้ชีวิตแบบนี้ต่อไปอ่ะ คนพวกนั้นอ่ะจะไม่มีใครจำนายได้สักคน นายต้องหยุดโทษทุกอย่างก่อน แล้วก็รักษาคนไข้เต็มความสามารถเข้าใจไหม หมอคิมพูดด้วยนะคะ บอกว่าถ้านายไม่ยอมเปลี่ยนแปลงตัวเองอ่ะ มันจะไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง หมอดงจูตกใจนะคะ แล้วภาพก็ flashback ย้อนกลับไปทำให้เขานึกถึงหมอที่มาช่วยเขาทำแผลในวันที่เขาไปอาละวาดที่ อี อาร์ ของโรงพยาบาลกอแดนั่นเองค่ะ เขาเลยรู้ว่าหมอคิมเนี่ยก็คือหมอที่มาช่วยเขานั่นเอง รวมถึงเป็น inspire ที่ทำให้เขาอยากเป็นหมอนั่นเองนะคะ หมอคิมเดินออกมาค่ะ หมอดงจูก็เลยรีบวิ่งตามหมอคิมมานะคะ เขาถามว่าจริงๆแล้วหมอคิมเนี่ยก็คือคนที่ช่วยเขาทำแผลใช่ไหม หมอคิมก็หัวเราะแล้วก็เนียนๆไปนะคะ บอกไม่ใช่จำผิดแล้ว แล้วก็เดินออกมาค่ะ แล้วภาพก็ flashback ย้อนกลับมาอีกนะคะ ตอนที่หมอดงจูเป็นเด็กเขาเนี่ยเขียนจดหมายอยากจะขอบคุณหมอคิมค่ะ แต่ว่าพอเขามาที่โรงพยาบาลถามหาหมอคิมแล้วเนี่ย เจ้าหน้าที่ก็บอกว่าหมอคิมเนี่ยย้ายออกไปแล้วนะคะ หมอดงจูก็เลยเศร้าเลยค่ะ แล้วเรื่องก็จบใน episode ที่สี่ค่ะ เรื่องราวมันสนุกนะทุกคน มันแบบ มันเอาความแบบความละครกับความหมอมายำได้แบบกลมกล่อมนะ แพนว่าสนุกมากๆเลยนะ รู้สึกว่าตัวเองเนี่ยอยากที่จะดู อี พี ต่อไปเรื่อยๆนะคะ ไม่อยากให้จบเลยนะ หวังว่าทุกคนที่เข้ามาดูคลิปก็จะรู้สึกแบบเดียวกันนะคะ คลิปนี้จบลงเพียงเท่านี้ค่ะ คลิปหน้าเรามาดูกันนะคะว่าหมอดงจูเนี่ยจะตัดสินใจที่จะอยู่โรงพยาบาลทนดำต่อไปหรือเปล่าค่ะ ก่อนจะจากกันไปก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ Jida Channel ด้วยนะ รวมถึงสามารถไปสนับสนุนฟอนต์สวยๆของ Crafty Font ได้นะคะ ที่เว็บไซต์ craftyfont dot gumroad dot com นะคะ ผู้สนับสนุนใจดีนั่นเองค่ะ คลิปนี้จบลงเพียงเท่านี้ ขอบคุณทุกคนที่รับฟังมาจนจบนะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ
ありがとうございます。